สวัสดีครับพบกับ แอดป๊อกจัดสเปคคอมกันนะครับ วันนี้แอดป๊อกก็จะมาแนะนำ power supply ยี่ห้อ Acer โห หลายคนอาจจะ เอ๊ะ Acer ทำ power supply แล้วเหรอทำมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูรายละเอียดสเปคกันนะครับ บอกเลยว่า power supply รุ่นนี้นะครับเป็นตัว ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ ในงบประมาณหลักพันต้นๆเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าในช่วงโปรโมชั่นเนี่ยเหลือแค่ แปดถึงเก้าร้อย เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ในราคานี้นะครับบอกเลยว่าไม่มี power supply แบรนด์ไหนให้มาตรฐาน แปดสิบ พัทแถบน้ำตาลมานะครับผมมีแบรนด์นี้ให้มาแบรนด์เดียวเลยนะครับบอกเลยว่าดีมากๆนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจทำออกมาดูดีเลยนะครับนี่ยี่ห้อ Acer นะครับเห็นไหมแล้วก็มาตรฐาน แปดสิบ พัทบอลแบบนี้เลยนะครับโหบอกเลยว่าในราคาหลักร้อยอ่ะถ้าได้ช่วงโปรโมชั่นน่ะ แทบจะไม่มีแบรนด์ไหนเลยนะที่ได้ แปดสิบ พัทแถบน้ำตาลส่วนใหญ่ แปดสิบ พัทแถบน้ำตาลเนี่ยราคาจะแบบพัน พัน up ทุกรุ่นนะครับแต่แบรนด์นี้ครับผมได้ แปดสิบ พัทน้ำตาลมาเลยบอกเลยว่าโคตรดีนะครับใครยังไม่รู้นะผมว่าเอ้ยไอ้แปดสิบ พัทเนี่ยมันดีไงมันก็เหมือนกับ มาตรฐานประหยัดไฟเบอร์ห้านั่นเองนะผมก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดไฟนะครับแล้วก็ตรงนี้ผม full modular นะครับอันนี้ก็คือสามารถถอดสายได้ทุกเส้นเลยนะครับช่วยให้เราจัดสายได้ดีมากยิ่งขึ้นนะผมสายไหนไม่ใช้เราก็ถอดออกนะครับเวลาประกอบคอมก็จะประกอบง่ายโอ้โหดูดิบอกเลยว่า ฟังก์ชันขนาดเนี้ยนะครับได้ แปดสิบ พัทแถมน้ำตาลถอดสายได้โอ้โหเอาจริงๆนะสเปคประมาณเนี่ยควรจะแบบเกือบ สองพัน นะครับแต่นี่คือหลักร้อยนะครับคุ้มมากในส่วนของไส้ในนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ Full Modular Power Supply แปดสิบ พัทบอนนะครับหลายคนอาจจะเอ๊ะมันมัน แปดสิบ พัทปลอมหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะเปิดเว็บเช็คให้ดูเลยครับผมว่าในเว็บเนี่ยมีฐานข้อมูล Power Supply Acer เอ ซี ห้าห้าศูนย์ ตัวนี้หรือเปล่าใช่ไหมครับอ่าแล้วก็สิ่งที่เขาแถมมาให้นะครับผมก็จะมี cable tie แล้วก็น็อตนะครับปกติอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปร่างหน้าตากันเลยนะครับนี่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตา Power Supply Acer เอ ซี ห้าห้าศูนย์ นะครับนี่ก็จะเป็นช่องระบายความร้อนนะครับตัวนี้ก็เป็นช่องระบายความร้อน ตัวนี้ก็จะเขียนว่า e-machine เอ ซี ห้าห้าศูนย์ นะครับ มาหาแปดสิบ พัทแล้วก็พัดลมขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลขนาดใหญ่นะครับนี่ แล้วก็ในส่วนของสเปค การจ่ายไฟนะครับเอาดูคร่าวๆแล้วผมก็จะหลักๆก็จะเป็น สิบสอง โวลต์นะครับก็จ่ายไฟเต็มๆก็ได้ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับจ่ายไฟโดยรวมเนี่ยก็ได้วัตต์เต็มที่ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์เนาะแล้วก็ power supply ตัวนี้นะครับตามที่ผม เขียนไว้ในชื่อคลิปนะครับสามารถใช้กับพวก RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ได้นะครับแล้วก็จับคู่กับ ซี พี ยู พวก ไอ ห้า Ryzen ห้า ได้กำลังดีเลยนะครับนี่บอกเลยว่า power supply ตัวนี้เอาอยู่นะครับแล้วก็ช่วยประหยัดงบได้พอสมควรเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของมาตรฐานการป้องกันไฟต่างๆเขาก็มีมาให้นะครับในส่วนของระบบการป้องกันนะครับผมก็จะมีป้องกัน แรงดันเกิน ป้องกันการลัดวงจร ป้องกันแรงดันตก และป้องกันกำลังไฟเกินนะครับบอกเลยว่า power supply ตัวนี้ระบบป้องกันไฟดีมากเลยนะครับ การที่เรามีระบบป้องกันไฟดีขนาดนี้เวลาแบบไฟมันมีปัญหานะครับผมมันก็จะช่วยปกป้องอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆครับผมพวก ซี พี ยู พวกการ์ดจออะไรเงี้ยให้ปลอดภัยจากกระแสไฟที่ผิดปกตินะครับบอกเลยว่าเป็นไงให้สเปคมาอย่างคุ้มนะครับ ต่อมาครับผมในส่วนของสายนะครับ สามารถถอดได้ทุกเส้นนะครับ ถอดได้ทุกเส้นเลยเห็นไหมเนี่ยมันก็จะมี ช่องอยู่นะครับ ก็ถอดกดแล้วก็ดึงออกนะครับ แล้วก็ในส่วนของสายครับผมก็จะเป็นสายแบนสีดำแบบนี้เลยนะครับ ข้อดีหนึ่งเลยเนี่ยทำให้เราประกอบคอมง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาเราสอดผ่านรูต่างๆเนี่ยมันก็จะสอดง่ายแล้วก็ดูไม่เกะกะนะครับนะแล้วก็ในส่วนของ ความยาวสายนะครับ ก็บอกเลยว่า ยาวแบบกำลังดีเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบยาวมากนะครับผมใครที่จะซื้อ power supply ตัวนี้เอาไปประกอบกับพวกเคสหุ่นยนต์เคสใหญ่ๆเนี่ยเราเราต้องดูเรื่อง สายไฟด้วยนะครับ บางทีมันโยงไปไม่ถึงกันนะครับอันนี้ต้องดูด้วยเพราะว่าแอดมองว่าสายมันก็ สั้นไปหน่อย ถ้าใครที่จะเอาไปประกอบเคสใหญ่ๆนะครับ แต่ถ้าเคสทั่วๆไปเคสของซูนามิอะไรพวกเนี้ยได้นะครับผมแต่ถ้าเป็นเคสซูนามิตัวหุ่นยนต์เนี่ยต้องดูดีๆนะครับ บางทีสายมันไม่ถึงเนาะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ว่า power supply ตัวเนี้ยเขามีสายอะไรมาให้กี่สายกันบ้างอ่ะในส่วนของสายหลักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายไฟเลี้ยง ซี พี ยู นะครับผมให้มาสองหัวแบบนี้นะครับ แล้วก็สายเสียบการ์ดจอนะครับ ก็ให้มาสองหัวแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเพียงพอนะครับ เอาไปประกอบกับเมนบอร์ดที่ต้องการไฟเลี้ยง ซี พี ยู แปด pin สองหัวนะครับ ส่วนนี้ก็สามารถเอาไปเสียบสายไฟเลี้ยงการ์ดจอที่มี แปด pin สองหัวได้นะครับ ก็มีประมาณนี้ต่อมานี้ก็จะเป็น สาย ไฟเลี้ยงเมนบอร์ด ต่อมาครับผมก็จะมี สายออกมาเป็น SATA นะผมก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ สาย SATA ให้มา ห้า หัวเลยก็ถือว่าเพียงพอนะครับ เพราะว่าตัวนี้เราจะใช้สาย SATA เป็นหลักนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวก controller พวกสายไฟเลี้ยง SSD ต่างๆนะครับผมก็จะใช้เป็นพวกสาย SATA ส่วน Molex นะครับก็มีมาให้ หนึ่ง สอง สาม นี่ก็หมดแล้วมีแค่นี้นะครับ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการเอาไปประกอบคอมณปัจจุบันนะครับ ถือว่าเหลือเฟืออยู่เนาะทีนี้แอดป๊อกจะพามาดูนะผมว่า Power Supply Acer AC ห้าห้าศูนย์ เนี่ยจะได้มาตรฐาน แปดสิบ พัทจริงหรือเก๊นะครับ ก็จากที่เข้ามาเช็คในเว็บนะครับ ก็มีฐานข้อมูลตัว เอ ซี ห้าสิบ จริงๆนะครับเห็นไหมนี่ model number เอ ซี ห้าห้าศูนย์ นะครับ นี่แล้วก็มาตรฐาน แปดสิบ พัทสีน้ำตาลนี่ครับ ตามนี้เลย ก็ถือว่าเป็น แปดสิบ พัท แถบน้ำตาลของแท้นะครับของแท้ของแท้แน่นอนเลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูครับผมว่าตัว power supply รุ่นนี้นะครับที่ adpok บอกว่าสามารถใช้กับการ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti แล้วก็ ซี พี ยู พวก ไอ ห้า Ryzen ห้า ได้เนี่ยมันจะเพียงพอไหมนะครับก็เราก็อ้างอิงจากไฟ สิบสอง โวลต์นะครับก็ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ วัตต์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัว สี่ศูนย์หกศูนย์ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti เนี่ย ใช้ไฟประมาณกี่วัตต์เวลาแบบโหลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้อ้างอิงจากเว็บ NVIDIA นะครับข้อมูล adpok เอามานะครับก็อ้างอิงจากเว็บ NVIDIA ตัวนี้กำลังไฟกราฟิกทั้งหมดนะครับตัว สี่ศูนย์หกศูนย์ ก็ใช้ไฟประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า วัตต์บวกลบนะครับส่วนตัว สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ก็ใช้ไป หนึ่งร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์บวกลบนะครับก็ เป็นกำลังไฟที่ power supply ตัวนี้เอาอยู่อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า power supply ตัวนี้จ่ายไฟประมาณ ห้าร้อย วัตต์นะครับอ่าแล้วก็ power supply ที่เขาแนะนำนะครับเห็นไหมก็ตามสเปค power supply ที่ adpok มาแนะนำเลยครับนี่ห้าร้อยสิบ วัตต์ ห้าร้อยสิบ วัตต์จับคู่กับพวก ซี พี ยู ไอ ห้า Ryzen ห้า ได้กำลังดีเลยครับผมแล้วก็ในส่วนของสเปคทั่วๆไปพวกแรม สิบหก แรม สามสิบสอง SSD สัก ห้าร้อย กิกนะครับเคสมีไฟพัดลมสัก หกเจ็ด ตัวก็เอาอยู่นะครับกับ power supply ตัวนี้ถามว่าใส่ชุดน้ำไปด้วยใส่ซิงลมตัวใหญ่ไปด้วยได้ไหมได้นะครับกำลังดีเนาะสเปคก็ไม่เกินเนี้ยกำลังดีแต่ถ้าขยับไปเป็นพวก สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ขึ้นไปแล้วก็แนะนำให้อัปเกรด power supply เป็นพวกสัก หกร้อย เจ็ดร้อย วัตต์ขึ้นไปนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมใครสนใจ power supply Acer เอ ซี ห้าห้าศูนย์ นะครับก็สามารถ สั่งซื้อได้ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับตอนนี้ของน่าจะใกล้หมดแล้วนะครับลองดูกันได้เลยเพราะว่าเป็นสเปคที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับผมส่วนถ้าใครสนใจอยากสั่งประกอบคอมโดยใช้เคส Tsunami หรือว่าใช้ power supply ตัวนี้นะครับก็แจ้ง adpok ได้เลยนะผมจัดให้อย่างงามๆเลยนะครับโอเคครั้งหน้า adpok จะมารีวิวอะไรที่เกี่ยวกับทางแบรนด์ Tsunami นะครับเดี๋ยวฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันแล้วก็เร็วๆนี้จะมีเคสรุ่นใหม่จากทาง Tsunami มารีวิวให้ได้ดูเหมือนกันนะครับผมสำหรับวันนี้ adpok ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ